สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามารับพระพรด้วยกันครับ พระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2021 หัวข้อพระเจ้าทรงน่าเกรงขามและทรงดีต่อเราฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 18 ถึงข้อ 24 ครับขอฟังพระวจนะของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจ พระธรรมฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 18 ถึง 24 มีเนื้อความดังนี้ครับว่าพวกท่านไม่ได้มาถึงภูเขาที่จะถูกต้องด้วยมือได้หรือมาถึงไฟที่ไหม้หรือมาถึงความมืดหรือมาถึงที่มืดมิดหรือมาถึงลมพายุหรือมาถึงเสียงแตรหรือมาถึงพระสุรเสียงตรัสที่คนเหล่านั้นเมื่อได้ยินแล้วก็อ้อนวอนขอไม่ให้ตรัสกับพวกเขาอีกเพราะพวกเขาทนข้อความที่ทรงบัญญัติไว้นั้นไม่ได้คือที่ว่าแม้แต่สัตว์ที่แตะต้องภูเขานั้นก็จะถูกขว้างด้วยก้อนหินจนตาย สิ่งที่เห็นนั้นน่ากลัวจริงๆจนโมเสสเองก็กล่าวว่าข้าพเจ้ากลัวจนตัวสั่น แต่ไม่ใช่อย่างนั้นท่านทั้งหลายมาถึงภูเขาซิโยนและมาถึงนครของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่คือนครเยรูซาเล็มแห่งสวรรค์และมาถึงชุมนุมรื่นเริงของทูตสวรรค์มากมายเหลือที่จะนับได้ และมาถึงคริสตจักรของบรรดาบุตรหัวปีผู้มีชื่อจารึกไว้ในสวรรค์แล้ว และมาถึงพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาทุกคนและมาถึงจิตวิญญาณของคนชอบธรรมซึ่งถึงความสมบูรณ์แล้วและมาถึงพระเยซูคนกลางแห่งพันธสัญญาใหม่และมาถึงพระโลหิตประพรมที่กล่าวถึงสิ่งที่ดีกว่าในสิ่งที่ดีกว่าเสียงโลหิตของอาเบล พี่น้องครับพระคำให้ชีวิตวันนี้หนุนใจเราต่อไปครับ ให้เรารู้ว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่น่าเกรงขามยิ่งนักแต่ก็ทรงเป็นพระเจ้าที่รักเรา เรากำลังเรียนรู้ต่อจากเมื่อวานนี้ที่หนุนใจให้เราระวังที่จะไม่ชักช้าแต่ทำหนทางของเราเองให้ตรงไป และอย่าใช้ชีวิตของเราขาดจากพระคุณของพระเจ้าหรือมีรากขมขื่นเกิดขึ้นในชีวิตและใจก็ขาดการนับถือพระเจ้าเพราะถ้าพลาดการรู้จักพระเจ้าก็จะไม่รอดครับและไม่มีใครรู้เวลาที่จะจบชีวิตในโลกนี้ได้ ดังนั้นอย่าคิดว่ารอให้อายุมากๆก่อนหรือรอไปก่อนเพราะเราจะเสียใจอย่างเอซาวได้คือช้าเกินไปครับ พระคำให้ชีวิตวันนี้ได้นำเรื่องที่พระเจ้าทรงให้โมเสสนำคนอิสราเอลมาเข้าเฝ้าพระเจ้าที่เชิงภูเขาซีนายจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์เพื่อพวกเขาจะยำเกรงและดำเนินตามพระเจ้าจนถึงลูกหลานและพระองค์จะรับและอวยพระพรแก่พวกเขาเป็นประชากรของพระองค์แต่ขณะเดียวกันครับที่พระเจ้าเสด็จลงมาเหนือภูเขาซีนายพวกเขาห้ามรุกล้ำเข้ามาจะต้องตายวันนั้นมีควันปกคลุมอยู่และภูเขาทั้งลูกสั่นสะเทือน พระเจ้าทรงตรัสเป็นเสียงฟ้าร้องน่ากลัวมากจนอิสราเอลกลัวตายและขอโมเสสว่าให้พวกเขาฟังสิ่งที่พระเจ้าตรัสผ่านโมเสสดีกว่าได้ฟังโดยตรงจากพระเจ้าซึ่งเราสามารถอ่านเรื่องนี้ได้ในพระธรรมอพยพบทที่19ถึงข้อบทที่19ถึงบทที่20นะครับท่านโมเสสได้หนุนใจว่าสิ่งที่เห็นนั้นน่ากลัวจริงๆจนท่านเองก็กลัวจนตัวสั่น พี่น้องครับแต่ผู้เขียนฮีบรูวันนี้ได้เอาสิ่งหนึ่งมาเปรียบเทียบก็คือว่าพวกเราเนี่ยไม่ต้องเจออย่างสภาพของคนอิสราเอลที่เจอในสมัยของโมเสสต้องเจอพระเจ้าผู้ทรง สำแดง ฤทธานุภาพให้พวกเขาได้เห็นนะครับแต่วันนี้พวกเราไม่ต้องเจอพระเจ้าผู้ทรงสำแดงพระองค์อย่างน่ากลัวเช่นนั้นเพราะการเปิดเผยพระเยซูสำเร็จแล้วตั้งแต่สมัย ผู้เผยพระวจนะในพระคัมภีร์เดิมจนมาถึงพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมาและพระองค์ได้ทรงรับเอาบาปผิดของเราไปแล้วแต่เราได้มาถึง8สิ่งที่จัดเตรียมความรอดไว้ให้เรา จะมีคำว่าเรามาถึง8สิ่งด้วยกันนะครับตรงนี้จะช่วยให้เราเข้าใจว่าที่จริงแล้วพระเจ้าทรงนำพวกเรามารู้จักพระองค์ใน8สิ่งนี้นะครับประการแรกเลยครับเรามาถึงภูเขาซีโยนซึ่งเป็นภูเขาที่กรุงเยรูซาเล็มเมืองหลวงของประเทศอิสราเอลตั้งอยู่ และพระวิหารของพระเจ้าก็อยู่ที่นั่น ตลอดสมัยราชวงศ์ของดาวิดนะครับแล้วก็สิ่งที่สองก็คือมาถึงนครของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่คือนครเยรูซาเล็มแห่งสวรรค์ ตามพระคำวิวรณ์บทที่3ข้อ12นะครับ บอกไว้ในส่วนหนึ่งของพระธรรมวิวรณ์บทที่3ข้อ12ว่าชื่อเมืองของพระเจ้าของเราคือนครเยรูซาเล็มใหม่ที่ลงมาจากสวรรค์จากพระเจ้าของเรา พี่น้องครับพระเจ้าทรงเปิดเผยแผ่นดินสวรรค์ด้วยนามนครเยรูซาเล็มใหม่ นะครับนะ ประการที่3ครับ เราจะมาถึงที่ชุมนุมรื่นเริงของทูตสวรรค์มากมายเหลือที่จะนับได้เป็นที่ที่มีทูตสวรรค์ของพระเจ้ามากมายอยู่ที่นั่นต่างชุมนุมกันรื่นเริงในนครนั้นก็คือผู้เชื่อทุกคนครับที่เข้ามารู้จักกับพระเยซูคริสต์และพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเราจะได้อยู่ในฟ้าสวรรค์ใหม่ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้พวกเราทั้งหลายทุกคนที่เชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองครับประการที่4ครับเรามาถึงคริสตจักรของบรรดาบุตรหัวปีผู้มีชื่อจารึกไว้ในสวรรค์แล้ว คำว่าบุตรหัวปีนั้นในพระธรรมอพยพบทที่4ข้อ22พระเจ้าทรงสอนโมเสสใช้คำพูดนี้กับฟาโรห์ ผู้ที่เป็นคนออกคำสั่งประหารบุตรหัวปีของชาวอิสราเอล แต่โมเสสนั้นรอดมาได้และพระเจ้าก็เลยเรียกอิสราเอลว่าเป็นบุตรหัวปีของเราที่นี่คือคริสตจักรของบรรดาบุตรหัวปีก็คือคริสตจักรของพระบุตรพระเจ้านั่นเองคือพระเจ้าทรงรับเราทั้งหลายทุกคนเลยเป็นบุตรของพระองค์และได้จารึกชื่อของเราแต่ละคนไว้ในสวรรค์แล้วนี่เป็นคำกล่าวของพระเยซูพูดกับสาวกเมื่อพวกเขากลับจากการที่พระองค์ทรงส่งเขาออกไปประกาศนะครับว่าอย่าชื่นชมยินดีที่พวกผีอยู่ใต้บังคับแต่จงชื่นชมยินดีที่ชื่อของท่านจดไว้ในสวรรค์แล้วลูกาบทที่10ข้อ20นะครับเมื่อเราขอบคุณพระเจ้านะครับนะพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าเรามาถึงนะที่ชุมนุมของคริสตจักรของบรรดาบุตรหัวปีผู้ที่มีชื่อจดไว้ในสวรรค์แล้วพระเจ้าทรงนำผู้เชื่อมารวมไว้ในคริสตจักรหรือชุมชนของผู้เชื่อเพื่อเราจะดูแลและเสริมสร้างกันและกันให้มั่นคงเพื่อเราจะได้รับความรอดแน่นอนกันทุกคนเพราะในที่สุดแล้วชื่อของเราจะถูกจดไว้ในสวรรค์แล้วนะครับขอบคุณพระเจ้าประการที่5ครับเรามาถึงพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาทุกคนเราได้มาถึงพระเจ้าผู้ทรงจะเป็นผู้พิพากษาทุกคนตั้งแต่เราเชื่อในพระองค์และพระองค์ทรงไถ่บาปเราแล้วเราจึงมั่นใจได้เพราะเราเชื่อคำตรัสของผู้พิพากษาเองว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตผู้ที่จะไปถึงพระบิดาได้ ก็ต้องมาทางพระองค์เราจึงมั่นใจได้ว่าเรามา หาพระองค์พึ่งพระองค์เรารอดแน่ๆนะครับนะประการที่6ครับเรามาถึงจิตวิญญาณของคนชอบธรรมซึ่งถึงความสมบูรณ์แล้วจิตวิญญาณของเราถูกเปลี่ยนให้เป็นจิตวิญญาณของคนชอบธรรม ซึ่งถึงความสมบูรณ์แล้วคือการไถ่ของพระเจ้านั้นสมบูรณ์ในชีวิตของเรา ให้เราเป็นคนชอบธรรมปราศจากความบาปซึ่งโดยกำลังเราทำไม่ได้และเราจะทำให้มันสมบูรณ์แบบปราศจากความบาป อย่างดีตลอดชีวิตเลยก็ทำไม่ได้แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงกระทำเพราะพระองค์ได้ทรงไถ่บาปเราและสัญญาว่าจะให้เราเป็นเช่นนั้นขอบคุณพระเจ้านะครับประการที่7ครับเรามาถึงพระเยซูคนกลางแห่งพันธสัญญาใหม่ ในบทก่อนๆนะครับได้ให้คำมั่นใจถึงความเป็นคนกลางอย่างสมบูรณ์ของพระบุตรทั้งทำหน้าที่ปุโรหิตในแผ่นดินสวรรค์อย่างครบถ้วนด้วยเราจำได้นะครับขอบคุณพระเจ้าประการที่8มาถึงพระโลหิตประพรมที่กล่าวถึงสิ่งดีกว่าเสียง โลหิตของอาเบล พี่น้องครับพระเยซูทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองครับเข้าไปไถ่บาปเราในสวรรคสถานในห้อง ที่บริสุทธิ์ที่สุดในสวรรคสถานซึ่งพระองค์ถวาย โลหิตของพระองค์ครั้งเดียวเป็นพอดีกว่าโลหิตของอาเบลที่ส่งเสียงร้องขอความยุติธรรมจากพระเจ้าเพราะเขารู้สึกว่าเขาถูกทำร้ายและก็เสียชีวิตไปแต่โลหิตของพระเยซูคริสต์นั้นถูกทำร้ายให้เสียชีวิตเช่นเดียวกันครับแต่เป็นโลหิตแห่งการชำระบาปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและตามความเสียสละขององค์พระเยซูคริสต์เพื่อไถ่บาปเราขอบคุณพระเจ้าพระโลหิตเช่นนี้แหละครับดีกว่าโลหิตของอาเบลแน่นอนเพราะเราจึงมั่นใจในความรอดของเราคำว่ามาถึงก็คือเราจะได้รับพระคุณแห่งความรอดด้วยเหตุผลต่างๆครับตั้งแต่พระสัญญาที่มีต่ออิสราเอล ต่อ <coughs> ขออภัยครับต่อกรุงเยรูซาเล็มมาจนถึงชุมชนของพระเจ้าในคริสตจักรและถึงตัวพระเยซูคริสต์ผู้เป็นคนกลางและสละพระชนไถ่บาปเราและเป็นผู้พิพากษาทุกคนทั้งหมดนี้เลยครับเป็นสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงนำให้เกิดเพื่อความรอดของเราทั้งหมดจะวางบนความมั่นคง ขอบคุณพระเจ้าครับที่พระเจ้าทรงเมตตาและนำพากระทำทุกสิ่งเหล่านี้เพื่อเราพี่น้องครับวันนี้ผมมี2คำถามพระคำให้ชีวิตวันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2021 หัวข้อพระเจ้าทรงน่ายำเกรงและดีต่อเราฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 18 ถึง 24 คำถามแรกครับเราได้เห็นขั้นตอนนะครับที่พระเจ้าทรงสำแดงอย่างน่ากลัวต่ออิสราเอลที่ภูเขาซีโยนเพื่อเตือนเราถึงความยิ่งใหญ่น่าเกรงขามของพระเจ้าผู้เขียนพระธรรมฮีบรูได้นำเราไปถึงจุดนั้นก่อนนะครับแล้วก็พาให้เราเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ทรงจัดเตรียมความรอดแก่เราผ่านชนชาติอิสราเอลและพระเยซูคริสต์ผู้เสด็จมาตายไถ่เราด้วยพระคุณและความรักนี่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครทำได้นอกจากพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ท่านทราบเช่นนี้แล้วท่านมั่นใจในความรอดแห่งการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์เจ้าเพิ่มขึ้นจากเดิมอย่างไรบ้างใช้เวลาทบทวนและขอบคุณพระเจ้านะครับคำถามที่2ครับท่านพบสิ่งสวยงามของพระเยซูผู้ตายไถ่เราจากสิ่งที่ใช้คำว่าเรามาถึง8สิ่งด้วยกันในพระคำวันนี้แล้วพระเจ้าทรงสละพระบุตรเพื่อพวกเราให้เรารู้สึกยำเกรงพระเจ้าที่ทรงให้พระคุณทั้งๆที่พวกเราไม่สมควรได้รับท่านจะคงความยำเกรงพระเจ้าควบคู่กับการประจักษ์ชัดในความรักของพระเจ้า และให้จิตใจของเราทุ่มเทเพื่อพระเจ้าต่อไปได้อย่างไรนะครับนะขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเรานะครับที่เราจะมีจิตใจเช่นนี้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน โอพระบิดาเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดเราขอบคุณพระเจ้าที่ผู้เขียนพระธรรมฮีบรูได้เปรียบเทียบให้เราเห็นถึงสองลักษณะของสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อคนอิสราเอลนั่นเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องให้พวกเขา ยำเกรงพระองค์แต่เราขอบคุณพระเจ้าถึงยุคของเรานั้น ผู้เผยพระวจนะได้กล่าวพยากรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วและองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้เสด็จมาแล้วดังนั้นความรอดของเราจึงไม่ต้องไปถึงสิ่งที่ต้องทำให้เรายำเกรงพระเจ้าแต่เพราะความรักของพระองค์ทำให้เรายำเกรงพระเจ้าและอยากเดินตามพระเจ้าจริงๆขอพระเจ้าได้ทรงได้รับการยกย่องสรรเสริญพระบิดาเจ้าข้าขอสอนพวกข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะสมดุลทั้งความยำเกรงพระเจ้ากับความประจักษ์ถึงความรักของพระองค์เพื่อให้สองสิ่งนี้สมดุลจนในที่สุดเราทุ่มเทชีวิตดำเนินกับพระองค์เจ้าอย่างเข้มแข็งต่อไปขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรและช่วยพวกข้าพระองค์หลายด้วยเถิดขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงดีต่อเราขอบคุณในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับเราเห็นพระคุณในความรักของพระเจ้าใช่ไหมครับเมื่อพระองค์ทรงนำเราพระองค์ทรงค่อยๆช่วยให้โลกนี้มีข้อมูลถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและ ถึงการช่วยกู้คนอิสราเอลเพื่อยืนยันว่าพระเจ้าทรงเตรียมพระเยซูคริสต์มาช่วยกู้ไถ่บาปเรา และเวลานี้เราได้รับทั้งสิ้น ทุกสิ่งเหล่านี้เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำสำเร็จแล้วให้เรายังคงความยำเกรงพระเจ้าและขณะเดียวกันครับทุ่มเทชีวิตที่จะ ดำเนินชีวิตอย่างเต็มที่ติดตามพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงรักเราจริงๆขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องเติบโตขึ้นนะครับและให้พี่น้องได้จำเริญขึ้นในสายพระเนตรของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังให้พี่น้องมีชีวิตที่ปลอดภัยจากโควิดนะครับขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ